นี่ถามก่อนถามก่อน วันนี้ได้ยินว่าไปอยู่เป็นเพื่อนน้องจ้ำเหรอ
ครับ
เหรอตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงไหนเล่าหน่อย
ก็ก็ไปเจอจ้ำในช่วง สายๆ คุณสกลทีก็กลับมาจากต่างประเทศ จากนั้นก็ไปคุยที่ที่สนามบินนะครับจนสุดท้ายก็ไปนั่งเป็นเพื่อนกันที่ที่ศาลรัชดาครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอฮะที่ศาลนะคะ
ที่ศาลครับ
โถน่ารักมากตบมือให้กับน้ำใจหน่อยค่ะเพื่อนกันนะคะ
ขอบคุณครับ เพื่อนกันตั้งแต่ป หนึ่ง
อ๋อเหรอฮะที่ไหนฮะ
แล้วก็เพื่อนเซนคาเบียนตั้งแต่ป หนึ่ง
อ่า
แล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยนิติศาสตร์ด้วยกัน
ที
คือมันเรียนกับผมมาตลอดเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปด้วย
่ ค่ะ อ๋อโถน่ารักมากขอบคุณมากค่ะคืนนี้ฟังคุณอรรถวิชช์ปราศรัยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีมวลมหาประชาชนครับ ก็อย่างที่ทราบครับเมื่อช่วงสายๆ ก็ไปนั่งเป็นเพื่อนคุณสกลที เวลาศาลเขาฝากขังที่ศาลรัชดา ยิ้มตลอดสกลทีใจไม่เคยถอนเพื่อนผมใจเต็มร้อยแน่นอน เดี๋ยวจะเสียสี่ยี่ห้อสี่กุมารไป สกลทีเขาไม่ค่อยสบายใจนักครับผมก็มีเรื่องพูดแทนเขาสักเรื่อง เขาบอกว่าเขาดูทีวีฝ่ายตรงข้ามในโจมตีเยอะเหลือเกินว่าคุณสกลทีจะหนีหรือเปล่า จำเขาก็เลยบอกว่าฝากตรรกะคิดไว้เรื่องหนึ่งว่า ถ้าจะหนีไม่กลับมาครับ สิ่งที่คุณสกลทีโดน จับในช่วงเมื่อเช้าที่ผ่านมาเพราะเขากลับมาประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาเต็มร้อยไม่มีหนีแล้วยืนกับมวลมหาประชาชนแน่นอนนี่คือสิ่งที่เพื่อนฝากบอกมา เอาละครับ ค่ำคืนนี้ของผมนั้นเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นการปราศัยที่ยากเพราะว่าจะต้องมีการรวบรวมข้อเท็จจริงให้พี่น้องได้ฟัง ตอนนี้หัวข้อที่เป็นหัวข้อร้อนแรงที่สุด ก็หัวข้อที่บอกว่าจะเจรจาดีไหมในช่วงเวลาอย่างนี้ ผมขอตอบคำเดียวว่า กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรฝันไปเถอะไม่มีเจรจา แต่การที่จะมาบอกพี่น้องว่าคนอย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตรในรัฐบาลนี้ มันไม่ควรเจรจามันมีข้อมูลและมีสถิติครับ สู้กันด้วยข้อมูลเท่านั้น ผมอยากจะเล่าครับว่าคนอย่างคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย กำนันสุเทพนั้นเรียกว่า นางดอกไม้ แต่สำหรับผมนั้นผมเรียกเธอว่าคุณสตรอเบอรี่ วันที่รับตำแหน่งวันที่กำลังปราศัยหาเสียง ดูคลิปเก่าๆกันหน่อยว่าคุณสรยุทธ์เขามีคำถามนายกยิ่งลักษณ์ครับ ว่าจะทำยังไงกับเรื่องล้างผิดคุณสตรอเบอรี่ก็ตอบว่า ไหนลองเปิดหน่อยมีไหมครับ ผมบอกท่านก็ได้ครับถ้าคลิปยังไม่พร้อม คุณยิ่งลักษณ์เธอตอบว่า พรรคเพื่อไทยคงไม่อนุญาตให้ฉันทำเรื่องนี้เพื่อคนคนเดียวหรอกค่ะ เคยเจอจำได้ไหมครับคลิปนี้ ถ้าเป็นพวกเรานี่ฟังกันหลายรอบจนเบื่อ เหตุการณ์ที่สองครับ คุณยิ่งลักษณ์พูดต่อสาธารณชนว่า ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี จะหยิบยกรายงานที่เรียกว่ารายงานคอป วันที่เธอพูดนั้นเป็นวันที่ฝนตกที่สนามราชมังคลาก่อนจะเป็นนายกรัฐมนตรี คอปคืออะไรครับ คอปคือคณะกรรมการอิสระ ตรวจสอบเดี๋ยวนะครับผมเอาชื่อเต็มๆเลยจะได้ไม่ผิดกันนะครับ คณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติณขณะนั้นเนี่ย คนที่คุมเรื่องนี้คืออาจารย์คณิต ณ นคร อดีตอัยการสูงสุด ยิ่งลักษณ์ตอนปราศรัยหาเสียงที่สนามราชมังคลาบอกว่าจะรับรายงานคอปค่ะ ปรากฏว่าวันที่เป็นนายกรัฐมนตรี รายงานคอปเขาระบุชัดว่าจะต้องสืบค้นหาความจริงว่าชายชุดดำคือใคร แล้วเขายืนยันว่ามีชายชุดดำ แล้วไหนล่ะ แล้วคุณไปออกพรบนิรโทษกรรม พี่น้องเห็นไหมครับ เขาทำรายงานตามรายการอาจารย์คณิตแค่เรื่องเดียว นั่นก็คือ จ่ายเงินช่วยเหลือคนเสื้อแดงเจ็ดล้านห้า แล้วก็ไม่ทำทั้งหมดที่เหลือไม่ทำอะไรเลย ห้องโสดเขาบอกว่าเสร็จแล้วตอนสัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ขอ ส่งเสียงหน่อยสิครับคุณสตรอเบอรี่คุณพูดอะไรไว้ครับ
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งถามว่ากระบวนการล้างความผิดให้พี่ชาย คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์มีวาระนี้ คุณยิ่งลักษณ์จะตอบว่ายังไง
พรรคเพื่อไทยคงไม่อนุญาตให้ดิฉันนำหัวข้อนี้เข้าไปเพื่อคนคนเดียวหรอกค่ะ
เอาละครับ คุณสตรอเบอรี่ของผมเนี่ย เริ่มแรกก็อย่างนี้ แล้วต่อมาก็วันสุดท้ายก่อนลงคะแนนแค่ไม่กี่วันที่ผมบอกที่สนามราชมังคลา บอกจะเอาอาจารย์คณิต ณ นครเอารายงานคอปพอรายงานฉบับนี้ยืนยันว่ามีชายชุดดำจริง เป็นมือที่สามในการมาก่อกวนและยิงคนเสื้อแดงจริง ทำไมคุณเอา ปกป้องชายชุดดำล่ะครับ นี่ไงยิ่งลักษณ์ชินวัตรไง เวลาต่อมาครับ เหตุการณ์ที่สามที่ผมไม่มีทางเชื่อคนนี้เด็ดขาด เขาจัดโครงการหนึ่งขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดเวทีเขาชื่อเวทีประชาเสวนา ใช้งบประมาณไป หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสอง ล้านหรือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท วิ่งเสวนาทั่วทั้งประเทศไทยหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดเวที นักวิชาการสายที่เขาเรียกว่าเป็นสาย สันติวิธี ต้องได้งบประมาณตัวนี้เพื่อไปตั้งในจังหวัดต่างๆรายงานหนึ่งร้อยแปดเวทีที่ชื่อเวทีประชาเสวนาพอกลับมาที่นายกยิ่งลักษณ์เท่านั้น ไม่เห็นมีตรงไหนเขาบอกเลยว่าต้องออกพรบนิรโทษกรรม ไม่มีครับ เขาพูดเรื่องการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำก็ไอ้ที่คุณไปรับปากเขาว่าจะให้คนไทยหลุดพ้นจากความเป็นไพร่ไงนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ หนึ่งร้อยแปดเวทีผ่านไป รายงานฉบับนั้นเสียเงินไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านยัดใส่ลิ้นชักที่ทำเนียบรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณสตรอเบอรี่ของผมนี่แหละ ถัดมาอีกปีหนึ่งครับถัดมาช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ไปเอาตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งผมเลิกไหว้คนนี้ไปนานแล้ว พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน เอาพลเอกสนธินั่งเป็นประธานเนื่องจากพลเอกสนธิเป็นสสครับ นั่งเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางสร้างความปรองดองแห่งชาติ สนธิบุญยรัตน์กลินนั่งเป็นประธาน จะสร้างความปรองดองจะปฏิรูปประเทศไทย วังวนอยู่แต่เรื่องเดิมๆว่าจะนิรโทษกรรมแล้วก็ยกเว้นความผิดในคดีทุจริตให้ทักษิณชินวัตร หนังมันก็วนอยู่แค่นี้แล้วก็สร้างตัวละครเอาพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินมาเสียคนตอนแก่ก็เรื่องนี้ครับ พี่น้องครับ ถ้าท่าน ความจำเนี่ยนะครับ มันสู้การบันทึกไม่ได้ ผมเล่าให้ฟังครับ ยังจำวันที่ ก่อนที่จะมีพรบนิรโทษกรรม ปีหน้านั้นก่อนล่วงหน้าหนึ่งปี มันชื่อพรบปลองดอง คนเสนอนี่คือสนธิบุญยรัตน์กลิน เสนอก็เหมือนพรบนิรโทษกรรม ถ้าใครย้อนหลังกลับไปได้ จะเจอคุณหมอวรงค์โยนแฟ้ม จะเจอคุณรังสีมาแย่งเก้าอี้ ท่านไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ ไอ้กฎหมายที่ทำนี่ก็คือนิรโทษกรรมทั้งนั้นและนี่คือความปั่นป่วนในสภาเพราะว่าพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นอีกหนึ่งตัวละครไง เป็นยังไงล่ะครับ เชื่อใจคุณสตรอเบอรี่เข้าไป สุดท้ายก็มาเสียคนตอนแก่ และเป็นเรื่องตลกที่สุด แกเดินเฉียวไปเฉียวมาคนประชาธิปัตย์ก็ไม่อยากจะไหว้แก ในขณะที่คนเพื่อไทยก็เดินเลี่ยงๆ เพราะแกเคยทำปฏิวัติรัฐประหารนายกทักษิณมา เขาเรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรือคนฉี่ไม่สุดถ้าพูดกันอย่างนั้น ไม่พอนะครับ เรื่องที่ห้า โอ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาครับ ตัวละครใหม่เกิดขึ้นอีกหนึ่งตัว คนคนนี้พี่น้องคุ้นเคยดีเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีตัวเล็กๆนายบรรหารศิลปอาชา พูดแล้ววันนี้เอ่ยชื่อให้หมดทุกคน จะได้รู้สักทีว่า นางดอกไม้หรือคุณสตรอเบอรี่นี่มันยังคบกันได้ไหม คุณบรรหารไม่เข็ดแล้วครับ คุณยิ่งลักษณ์นั้นตั้งสิ่งที่เขาเรียกว่าสภาปฏิรูปการเมือง และให้บรรหารศิลปอาชาใช้เทคนิคในการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ให้ไปอยู่ในสภาปฏิรูปการเมืองท่านจำได้หรือเปล่า สุดท้ายบรรหารประชุมไปแค่สองทีเท่านั้น ไปเชิญใครเขาคนผู้ใหญ่ส่วนมากเขาไม่อยากเสียคนเพราะห้าหกเรื่องที่ผ่านมาสตรอเบอรี่และดอกไม้กันทั้งนั้น สุดท้ายประชุมไม่ได้แค่สองทีจริงๆอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พี่วรชัยเหมะ ผมเรียกเขาพี่เดี๋ยวไม่พอใจกันอีกนี่ แต่มันแก่กับผมต้องเรียกกันพี่อยู่แล้ววรชัยเหมะเสนอกฎหมายพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่สภา ก็เอามันซะดื้อๆข่มขืนกันซะเลย ว่าไม่ต้องไปเอามาแล้วปฏิรูปแบบไหนกูจะเอาเงินคืนก็เท่านั้นละจบไป เห็นไหมครับ หกเรื่องที่ผ่านมา มันไว้ใจนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ไหมครับในการนำปฏิรูปประเทศไทย มันไว้ใจได้ไหมว่าจะเจรจากับยิ่งลักษณ์ชินวัตร พอเถอะครับ และไม่ต้องมาออกมาขานรับอะไรทั้งนั้นหรอกขีดเส้นใต้กูไม่เชื่อ พี่น้องครับมันไม่ได้เพียงแค่นั้น วันที่ คุณยิ่งลักษณ์บอกอยากเจรจากับท่านสุเทพนักหนา เกิดขึ้นครั้งหนึ่งจำได้ไหมเราเคยสงสัยว่าคุณสุเทพหายไปไหนเป็นวัน วันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาไปนัดเจอกันที่รอหนึ่งวิภาวดีค่ายทหารไปนั่งคุยกัน คุณสุเทพก็ออกมาชี้แจงบนเวทีท่านพี่น้องร่วมทราบแล้วว่าไม่คุยเด็ดขาดถ้าเอาเรื่องทุจริตเป็นตัวตั้งไม่มีติดคุก หนังมันวนอยู่แค่เรื่องเดิมๆพี่น้อง แล้วก็ย้อนกลับไปอีกครับ ไอ้ผมเนี่ยไม่ได้ความจำแม่น จดเอา ผมยังจำได้ครับ คุณยิ่งลักษณ์อยากจะคุยกับคุณสุเทพ กำนันสุเทพประกาศบนเวที พร้อมเจรจากับนายกยิ่งลักษณ์ แค่พูดแค่นั้นน่ะ ยิ่งลักษณ์ให้ข่าวต่อมาเลยทันควันวันต่อมาดิฉันดีเบตไม่เก่งไม่อยากดีเบตกับคุณสุเทพ คุณสุเทพก็บอกต่ออีกวันต่อมา แกบอกว่าเอาล่ะ ถ้างั้นไม่เป็นไรแกจะไม่พูดอะไรเลย แกจะตอบว่าใช่กับไม่ใช่สองอย่างเท่านั้นไม่ต้องดีเบตเอาไหม ยิ่งลักษณ์ก็ไม่เอาพี่น้องจำได้เปล่า ทบทวนความจำกันอย่างที่ผมบอกเถอะครับ แล้วผมสรุปได้เลยว่าการเจรจาที่จะเกิดขึ้น ลืมนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร และรัฐบาลชุดนี้ไปได้เลย ไม่มีทางคุยกันรู้เรื่องเพราะไม่มีความจริงใจ ในสายเลือดเลยครับไม่มี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าเป็นสิ่งที่ผมพูดเวทีประจำ การปฏิรูปนั้นเราไม่สามารถเกิดได้เฉพาะแต่พวกเรา ต้องสร้างแนวร่วมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมพูดบนเวทีกี่ทีก็จะพูดถึงคนเสื้อแดง แล้วขีดเส้นใต้ว่าแดงขี้ข้านั้นผมไม่พูดถึงพวกคุณแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะพูดว่าคนกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่น่าเจรจาอย่างยิ่ง พี่น้องครับ แดงสายอุดมการณ์ แดงผู้สูญเสีย ท่านเชื่อผมเถอะ เขายังเกลียดชังรัฐบาลนี้ผมมั่นใจ ทำไมผมพูดอย่างนั้นครับ ภาพศพคนเสื้อแดง ที่อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โลงศพเรียงกันเป็นตับ และมีคำมั่นสัญญากับคนกลุ่มนี้ในผู้สูญเสียว่า จะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ ก็ผมบอกแล้วไงพอคุณพูดคำนี้ คำหนึ่งมันก็เกิดขึ้นในหัวทันทีเลยว่าแล้วมึงออกพรบนิรโทษกรรมทำพ่อมึงเลย พี่น้องครับ ผมเชื่อ ว่าคนเสื้อแดงที่เขาลบเคียงบ่าเคียงไหลกับรัฐบาลจอมปลอมนี่ เขาต้องฟังพวกเราเข้าใจ และผมยืนยัน ต้องพูดให้เขาเข้าใจ ทำไมครับ เดี๋ยวนี้เขาแบ่งกันกี่ฝ่ายกี่ฝ่าย เวลาไปดูคนเสื้อแดงเรายังมีคลิปเก่าๆเหลือไหมครับ ที่เวลาเขาด่าแม่น้องเกดผมพูดย้ำที่เดิม เขาด่าแม่น้องเกดแม่ของผู้สูญเสียของผู้เสียสละ ด่าแม่น้องเกดยังกับหมูกับหมาในรายการทีวีของเขา ฟังกันหน่อยครับมีอีกไหมครับ ถ้ามีเอาขึ้นเลย ผมอยากให้ฟังครับ เสียงมีไหมครับ